สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โหวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ กับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มคนเดิม โอ้โหวันนี้หนูดีเจต้นน้ำค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวชมงานมรดกโลกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ค่ะผู้ชมคะคนมากันเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธโรงพักอยุธยา วันนี้พี่หม่ำ จ๊กมกของเรานะคะ ก็ เรียกได้ว่า มาช่วยขายบัตรด้วยนะคะที่ ที่นี่เลยนะคะ ที่บูธของโรงพัก
เชิญครับ
อโยธยานี่สวัสดีทางเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ
โอเค
หนูชื่อดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้หนูมาถ่ายลงช่อง
ชุดละร้อยครับชุดละร้อยครับ
ยูทูบ นะคะ แล้วก็รวมไปถึงทั้งช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนั่นเองนะคะ
ครับเยี่ยม
โอเค อ่าก็วันนี้มีพี่หม่ำมาด้วย
ได้ครับมาถ่าย
อันนี้เป็นบูธของโรงพักอยุธยา
ครับโรงพักอยุธยาครับ
มามามาอ่ะ สองชุดเอาไปเลยครับอ้าวนี่
ครับครับ
นะคะ มีอยากจะให้เชิญชวนคนมาเที่ยวงานหน่อยค่ะ ที่คลิปของหนูอ่ะ
ครับจริงๆก็งานของมรดกโลกเนี่ยก็มี
โอเคครับ
มีทุกปีอยู่แล้วเรามีหลากหลายทั้งโรงพักอยุธยาเราเรามี
อ่ามาครับเชิญครับเชิญครับ
หลายๆสถานีตำรวจซึ่งมา
ได้ครับได้ครับมามา
มาร่วม
อ่า
เป็นร่วมทำกิจกรรมในมรดกโลก
ค่ะ
ครับมีทุกปีครับครับเรามีดีๆเชิญนักท่องเที่ยวมาชมใน
โอเคครับขอบคุณมากครับ อ่าเชิญครับเชิญครับ
มรดกโลกในอยุธยาเราได้เลยครับ
โอเคเลย
ครับได้ครับมามา
นี่คือทางเจ้าหน้าที่นะคะโรงพักอยุธยานะคะ
โอเคครับ
ก็มา
หลบรถ
ช่วยงานครั้งนี้ด้วยมาออกบูธแล้วก็พี่หม่ำค่ะ ตอนนี้กำลังขายบัตรอยู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นบัตรการกุศล
ใช่
บัตร
เชิญครับ
กาชาติ
อ่า สลากกาชาดโอเค
กา
โอเคครับ
นี
มาลูก่มามามา
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยมามา มา อ่าเอาเอาไปไปไปจับข้างหน้าเลยนะไปตักข้างหน้าเลยลูกเออโอ้นักเรียนเอาตังค์ไปเป็นหมื่นเลยแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเคครับอ่าเรียบร้อยครับลูกมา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  อ่ามาลูกมาขึ้นข้างบนนี่มามามาเออยิ้มลูกยิ้ม โอเค โอเคลูกไปไปเออ อ้าวนี่ลูกอ่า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 
ตลกในตำนานอีกหนึ่งคนนะฮะ
เอายิ้มยิ้มลูก
กับพี่หม่ำ จ๊กมกนะ
โอเค
พี่หม่ำหรือว่าป๋าหม่ำของเรานั่นเองนะฮะ
ร้อยครับชุดละร้อยครับห้าใบครับ โอเค มามามาอ้าวนี่หนึ่งร้อย อ้าว ได้ครับ โอเคครับอ้าวมามามาเอาหนึ่งร้อยครับ โอเคครับใครถ่ายครับใครถ่ายเอามามา โอเคครับอ่ามาครับห้าใบร้อยห้าใบร้อยครับกาชาดฝั่งนู้นเลย มามาอ้าวเป็นไงสบายดี
ครับนอกจากถ่ายรูปกับพี่หม่ำแล้วนะครับ
ครับครับ
ขอเชิญชวนนะครับ ซื้อสลากกาชาดนะครับ
ครับ
ของสภากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ มาร่วมชิงโชคชิงรางวัลกันและยังได้บุญด้วยครับตอบเฟซบุ๊กนะครับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับ
สี่ใบ เหลือสี่ใบครับหนึ่งเหลือสามนะครับ
อ่ะถ่าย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 ด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ก็ไปที่พิธีกร
เหลือสามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็พิธีกร
สวัสดีครับเชิญครับยิ้มนะครับยิ้มเลย เหลือสามใบครับ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับ
บัตรกาชาดครับ ใบละยี่สิบบาทห้าใบร้อยหนึ่งนะครับ อ่ามาเหลือสามใบแล้ว ไอ้นี่ก็ถ่ายทั้งวันไม่ไม่คิดจะถ่ายกูอีก เอามามา เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เหลือเหลือสามชุดเองนะครับ อ่ากาชาด โอเค เหลือสามใบครับ นั้นกี่ชุดครับสองชุดใช่ไหมเนี่ย สองชุดสองใบเอาอีกชุดหนึ่งเอาหมดพอดีหมดแล้วนะครับ
คงจะไม่พอครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเครื่องถึงพี่แอคคาราบาวมาลงตรงนี้หน่อยวะ เอามามาใครอีกครับ
มีไหมครับเพิ่มเติมอ้าวมีใครอยากถ่ายภาพมาเชิญได้นะครับผมด้านล่างได้เลยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
อ่าวันนี้ให้เกียรตินะครับวันนี้พี่หม่ำนะครับมามาร่วมมาร่วมงานอยู่แล้ว
รางวัลนะครับเชิญเลยครับ
นะครับ เซลฟี่ได้เลยนะครับเซลฟี่กับพี่หม่ำได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ มาเลยครับแล้วเราไปไปจับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอรางวัลอยู่นะใครที่อยากได้รางวัลแล้วก็วันนี้ให้เกียรติจากพี่หม่ำนะครับได้มอบรางวัลให้ท่านซื้อบัตรมัจฉากาชาดไปละยี่สิบบาทได้เลยนะครับท่านซื้อมัจฉากาชาดได้เลย
เชิญครับเชิญครับ
นะครับอยากถ่ายรูปแล้วอย่าลืมไปซื้อมัจฉากาชาดด้วยนะครับไปละยี่สิบบาทนะครับ นะครับครับ
ตอนนี้นะคะพี่หม่ำยังอยู่กับเราเนาะ
โอเคโอเค
ครับ
ใครที่อยากได้รางวัลจากพี่หม่ำนะคะรีบซื้อบัตรนะคะวางมัจฉาของเรารีบตักไข่นะคะเผื่อท่านได้รับของรางวัลจะได้รับมอบจากท่านพี่
เชิญครับ
ใช่ครับนะวันนี้นะครับท่าน
หม่ำของเราค่ะ
เดี๋ยวใครได้รางวัลนะครับมารับมอบตรงนี้เลย
ครับ
นะคะสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะกำลังลงทะเบียนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่าน เอาลงทะเบียนแล้วก็รีบมาเลยนะครับเดี๋ยว
ครับครับเลยครับ
ถ่ายรูปร่วมกับท่านผู้ว่าด้วยนะครับ
จักรยาน สามเก้าแปดครับจักรยานสามเก้าแปด
จักรยานสามเก้าแปดผมพี่มามาปุ๊บจักรยานออกเลย
ตู้เย็น
ใคร
หนึ่งห้า
ตู้เย็นเบอร์สิบห้า
สามเก้าแปด
ตู้เย็นออกด้วย
ตู้เย็นด้วยเอาแล้ววะ
ตู้เย็นหนึ่งห้านะครับ
มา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 เอามารับมอบเลยนะครับมาตรงนี้เลย เชิญครับเชิญครับ
จักรยานจักรยานค่ะแล้วก็ตู้เย็น
เดี๋ยวพี่หม่ำ
มา
ด้วยค่ะ
ถอยหลังขึ้นด้านบนเลยนะครับขอจักรยานก่อนนะครับ
เลยนี่ อ่ะ
จักรยานสามเก้าศูนย์ใช่ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญขึ้นไปด้านบนเลยครับ
อ๋อสามเก้าสามเก้าแปดโอเคครับ
กราบเก้าแปดค่ะ
ใครครับใครครับ
มาแล้
นี่นะอ้าว
ววันนี้โอ้โหโชคดีมากๆนี่ยินดีด้วยนะครับ
เออมา ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลย เออยิ้มเลยครับยิ้มเลยอ่าอ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอ้าขี่จักรยานนะ ไปนู่นเลยเออ
โอ้ยลงมาก่อนก็ได้ครับพี่
เออ
นะครับ
โอ้ใจถึงด้วยจะขี่จริงด้วย
ต่อด้วย ตู้เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
จักรยานเอาไปให้ใครครับเนี่ย เด็กที่บ้านนะเด็กที่บ้านนี่โตแล้วครับโตแล้วนะสิบเจ็ดป่ะ สิบครับโอ้ด้วยสิบเจ็ดสิบเจ็ดระวังตัวด้วย
เอา
ไป
อย่างนั้นเหรอครับ
เอาตู้เย็นมาตู้เย็นมา
ยินดีครับตู้เย็นตู้เย็นหมายเลขสิบห้า
ตู้เย็นมานี
ผู้โชค่ดีมาแล้วเน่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 โอ้โห
นี่ เชิญเลยครับมานี่นะมาแล้ว อ้าวชื่ออะไรครับเนี่ย กิ๊กนะอันนี้ไม่ใช่กับใคร ใครครับ ครอบครัวอ๋อมีผัวแล้วรีบไปเลยครับ รีบไปเลยครับเดี๋ยวผัวรอครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออ
สองสี่แปดค่ะพัดลมสองสี่แปดค่ะ
ถ่ายรูปครับยิ้มครับ สองสี่แปดคืออะไร
พัดลมพัดลม
ขอพัดลมเหรอ อ้าวตู้เย็น
ครับ
เรียบร้อยนะครับชื่ออะไรกิ๊กนะได้ไปแล้วเอายกไปเองเลยครับเราไม่เกี่ยวแล้ว ยกไปเองเลย
เอากลับมารถอะไร
มารถอะไร
มอเตอร์ไซค์ครับพี่หมันทำไงดี
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ทำไงดีแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เอา เอางี้คุณกิ้งกิ้งไปเองเลยกิ้งกิ้งไปเองเลย
เอาเชือกผูกหน้ามอเตอร์ไซค์ลากไปอย่างนี้ดีกว่า
เออลากไปเลย เอาเอาเจ้าหน้าที่ครับเรียนเชิญครับ
รับรางวัลด้านเร็วรอด้านล่างเลยลูกรอด้านล่างเลยครับยินดีด้วย
อ้าว เออ
ยินดีด้วยยินดีด้วยวันนี้พี่แบบพี่หม่ำรู้สึกไงบ้างครับพี่มาเที่ยวงานวันนี้
อ้าว นี่เจ้าหน้าที่นะหันไปฝั่งโน้น เขาตักฝั่งโน้น หันมามองไอ้ดูเขาโน้นดูเขามาตักโน้น
หันหันมองหันมามองบนเวทีหมดเดี๋ยวพวก
เออ
ครับ
ขโมยไข่
อ้าว
ครับ
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาขโมยไข่นะระวังนะ
เดี๋ยวไข่หาย
เออเดี๋ยวไข่หาย
ครับผมนะ
เออเดินเดินเข้ามาไข่ผมหายยังไม่รู้เลยเนี่ย
ขอให้เขาอยากจับไข่พี่หม่ำได้ไหมครับ
เอาไม่ได้นะครับตอนนี้มันถลอกอยู่ เดี๋ยวเพิ่งจับตอนนี้เลย
ครับผม
เดินเบียดกันมาเมื่อกี้ก็จะสุกอยู่แล้ว
เมื่อกี้ก็เดินเบียดไข่กันมาอยู่แล้ว
เออเบียดไข่มาอยู่แล้ว
ครับผมวันนี้พี่หม่ำมามาเป็นปีแรกไหมครับ
ปีนี้เป็นปีแรกครับโดยท่านผบกท่านผู้บังคับการนี่ก็เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวเหมือนน้อง
ครับ ครับ ครับครับ
ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะครับพวกเรารักกันครับ
ครับ ครับ
คนนี้ถือว่าเป็นนายตำรวจสุดยอดมาก
ครับผม
ท่านผู้บังคับการคนนี้เก่ง
ครับผมครับ
สติรัตน์เหลืองวิไล
ครับผมนะครับ
อ่ามา
บรรยากาศในงานวันนี้ตั้งแต่เข้ามารู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเคยมาถ่ายที่นี่นะถ่ายเรื่องขุนบรรลืออยู่แถวนี้แหละ
อ๋อครับ
ขุนบรรลือ แถวนี้แหละแต่ว่าจำไม่ได้อยู่โซนไหน
ครับเออ
บรรยากาศวันนี้ดีมากวันนี้ก็ไม่อบอ้าวนะ
ครับ
เย็นสบาย
เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าหนาวจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
เออ
ครับนะครับอากาศกำลังดีก็สามารถเดินได้ตลอดทั้งงานเหมือนกัน
ครับ อ้าว
ครับ
ใครที่ได้รางวัลแล้วครับมาฝั่งนี้เลยนะ
เร็วรีบ
ไม่เชื่อหรอก เมื่อกี้ยังเดินจับ
อ๋อลูกลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยแหละเมื่อกี้เห็นเดินจับหำกันอยู่ใช่แล้ว
ไม่ใช่จับมือพี่
ชัดแล้ว เออ มามามาเอาใครได้รางวัลมาฝั่งนี้เลยนะ อันนี้รถไฟฟ้าเหรอ
สกูตเตอร์ครับนะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ
สกูตเตอร์นะฮะ มอเตอร์ไซค์ออกมอเตอร์ไซค์ออกหรือยังเนี่ย
ใช่ครับ ยังครับพี่
ค่ะ
น้ำมันมันไม่มีครับเลยยังไม่ได้ไป
เออ เออ
แล้วก็มีรางวัลใหญ่เป็นรถฟอร์จูเนอร์ครับพี่หม่ำครับ
อยู่ฝั่งโน้นนะ
อันนั้นเป็นสลากกาชาดฉบับละหนึ่งร้อยบาท
จักรยานสามแปดสามค่ะ
มาสามแปดสามมาอีกคัน นะครับพี่หม่ำครับ
คืออะไร
ได้จักรยาน
จักรยานเลขที่สามแปดสามค่ะ
มอบเลยมอบเลยสามแปดสามแปดสามครับ
มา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 เออ
นะคะต่อไปเป็นพัดลมค่ะพัดลม
โอ้
พัดลมพัดลมมามา
พัดลมสองสามสองค่ะพัดลมมาสองสามสองหม้อหุงข้าว
โอ้โห
มาเชิญ
กระติกน้ำร้อนเบอร์สิบแปดค่ะ
มาเลยครับมารับมอบเลย
เดี๋ยวรอสักครู่
จักรยานมอบบนเวทีกำลังลงทะเบียนค่ะ
เป็น เป็นจักรบาลเป็นจักรยานรุ่นใหม่นะครับไม่มีโซ่นะครับ
ทำไมครับ
ไม่มีโซ่ไม่รู้ล่ะ
ไม่ให้ไปเหรอครับ
ไม่ได้ให้ไปครับ
ที่ที่อื่นยังไม่ให้แต่ที่นี่ให้ครับ
ไปที่นี่ให้นะครับเออ
ที่นี่ให้ครับ นะครับ
มามา
การน้ำร้อนเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะการน้ำร้อนเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะ
มาแล้วครับผู้โชคดี นะครับ
มานี่มานี่ มาสองผัวเมียใช่ไหมครับเนี่ยจักรยานใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่จริงใช่ใช่ใช่
เออ มามาเชิญครับเดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่ายให้มายืน
ให้ทีมงานถ่ายให้
ยืนตรงนี้เลยอ่า
อ่า
มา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 อ่ายิ้มเลยครับยิ้มนี่ยิ้มไม่ใกล้ครับไม่ใกล้เลยเออ
อ่าท่านที่ได้บัตรรางวัลพิเศษมาลงทะเบียนก่อนนะคะที่รักจ๋าลงทะเบียนก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวซ้อนกันกลับบ้านไปเลยนะเดี๋ยวหัวถีบไปเลย
โอ้อำเภอมหาราชค่ะอำเภอ
ผมว่า
แต่
มหาราชเก่งมาก
นี่ถ้าขับกลับบ้านกูว่ายางแตกแน่ๆเลยสองคนเนี่ย
ทำไมครับผม
เอาไป
ดูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเชิญเลยครับอ่าไปรับข้างล่างเลยนะ
ครับ ผู้อำนวยการนะครับค่ายเพลงนะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดวันนี้นะครับพี่หม่ำนะครับได้มีโอกาสมาเดินงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกของเรานะเฉพาะตอนนี้ท่านอยู่
ได้
ค่ะ
ที่บูธของร้านกาชาดของเราด้วย
ใช่ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
นะคะ ยังมีเวลาอยู่นะคะท่านที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจ
เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว คือคือว่าพี่พี่ถ่ายรูปกับผมใช่ไหมพี่มีกล้องหรือเปล่า
ครับ
อ๋อมีกล้องอ๋อมีกล้อง
อ๋อมีนี่คนนี้
เออ เมื่อกี้ถามว่ามีกล้องไหมไม่มี เชิญครับเชิญครับอ่ายิ้ม
มี มีภรรยาเขาถ่ายให้อยู่
โอเคโอเค หลาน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 
อ๋อหลานหลานโอ้โห
โอเคโอเคอ่าไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอ้าวมีใครถูกอีกไหมครับเนี่ย
มีไหมมีไหมรีบหน่อยรีบหน่อย
มีไหม
ใครถูกรางวัลรีบหน่อย
เชิญครับ
เดี๋ยวพี่หม่ำจะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ ฮิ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 อ่ะ นาทีทองนะครับนาทีทองนะครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ผมจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า
เดินหน้าเศร้า อาย นึกว่า
เอาเอาท่านท่านท่านใส่แว่น
แดนเซอร์นะครับแดนเซอร์
ท่านใส่แว่นที่แดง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  เป็นประหลัดประหลัดใช่ไหมจังหวัด
ไหนครับไหนครับไหนคนไหนครับ
นี่นี่นี่คนนี้
ทำไมทำไมตอนนี้รางวัลเราเงียบจัง
เงียบเลยเงียบ
อ่า
นะคะ
เลยกระดิ่ง
รางวัลเงียบจังเลย
กระดิ่งไม่ออกเลย
เอาท่านรอง
อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะ
ท่านรองสุรพจน์ไปบอก
ตู้เย็นเบอร์สิบห้าตู้เย็นเบอร์สิบห้า
รางวัลเร่งๆหน่อยท่านรอง
ตู้เย็นครับตู้เย็นเบอร์สิบห้า
ตู้เย็นเบอร์สิบห้า
สิบห้าไม่มี
สิบ ฮะ
ไอ้สิบแปดสิบแปดสิบแปดตู้เย็นเบอร์สิบแปด
สิบแปดก็ว่าอยู่สิบห้าไม่มี
อ้าว
ตู้เย็นเบอร์สิบแปด
ตู้เย็นเบอร์สิบแปดออกแล้วนะคะ
ตู้เย็นเอาแล้ววะ มาตู้เย็นมาแล้ว
ระหว่างรอเพลงค่ะระหว่างรอ
เพลง
ไม่ให้อายบ้านนาแล้ว
ปิดปิดเพลงก่อนครับปิดเพลงก่อน
ไม่ต้อง
โอเคอาจารย์ปิดเพลงแป๊บนึงครับอาจารย์
อ่ามี สิบแปดคิวนะครับโอ้โหใหญ่
โอ
ไม่
ด้วย
มา
้
เชิญเลยครับคุณพี่ชื่อ
เบอร์ เบอร์สิบแปดค่ะเบอร์สิบแปดค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย อะไรนะ พี่พาพรที่บ้านมีตู้เย็นหรือยัง มีแล้วเหรอเอาเอากลับไปมันก็ไม่เอาแล้ว
เขายังได้อยู่ครับพี่
อ๋อเหรอที่บ้านมีกี่คิวแล้ว
เออ
ต่อเครื่อง สิบสองคิวไหม ประมาณนี้ สิบสองคิวไอ้ตัดออกหกคิวไอ้
พัดลมพัดลมครับสองห้าสองนะฮะ
ให้ให้เขาไปเถอะพี่ ให้ไปเถอะ
เอาเอาเอาให้ไปเลยให้ไปเลย
นะครับ เอาทีมงานเพื่อนฝูงผู้โชคดีมาถ่ายภาพด้วยกันนะครับวันนี้
โอ้ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณคุณขอบคุณคุณโกตีด้วยนะครับใช่ป่าวะไม่ใช่ดี
ไม่
ไม่ใช่เพิ่งแต่งงานไป
กว่า โอ้ โอ้คุณว่าโกตีมา
ไม่ ท่านพ่อแม่พี่น้องรีบซื้อบัตรเลยนะคะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่หม่ำจะไปแล้วถ้าเผื่อ
เร็วเร็ว พี่พี่หม่ำยังอยู่นะรีบซื้อบัตรเลย
อ่าพี่หม่ำยังอยู่รีบซื้อบัตรเลยนะคะถ้าเผื่อท่านรอช้าคนจะดูพี่หม่ำอยู่ท่านจะไม่ได้รับแจกของจากท่านจากมือพี่หม่ำนะคะ
ครับ ครับ ครับพี่มัม พี่มัมยังอยู่ครับยังไม่ตายนะครับยังอยู่ครับตรงนี้เนี่ย
ไม่ยังอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวท่านจะไปเวทีนู้นต่อเพราะฉะนั้น
เออครับ
อ่าท่านรีบซื้อบัตรเลยค่ะซื้อบัตรเลยค่ะ
เดี๋ยวไป ไปอีกหลายเวทีครับเอาเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่
อ่ะเรียนเชิญรับรางวัลด้านล่างนะครับผมนะครับแล้วมารถอะไรครับเนี่ย
เรียนเชิญแล้วครับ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 
มารถเก่งพี่หม่ำทำไงดีครับ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
ฮะให้
ฮะ
จักรยานสามสองศูนย์ค่ะ
ให้ผมไปส่งเลยครับ
อายุเท่าไหร่ให้พี่หม่ำไปส่งอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ให้ผมไปส่ง ผมมานี่ผมไม่มีรถเลยยังมารถตำรวจเลยครับ
อ๋อละครับ
เออยังมารถสายตรวจเลยเนี่ย
โอ้ รับรางวัลข้างล่างเลยครับเชิญครับ
โอ้เพลงนี้ด้วยหลับแล้วเมียน้อยด้วย มันก็ไป
รีบซื้อบัตรนะครับอย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าพูดอย่ายืนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนเปิดเพลงมันก็สรรหามาเปิดเนาะ กูไม่มีแล้วเมียน้อยกูไม่มีแล้ว
ลาบแล้วเมียน้อยไม่ร้อยแล้วแล้ว
โอ้ยครับครับ
เมื่อน้องไม่แคร์
โอ้โห อยู่ข้างล่างนี่เห็นชัดเลยเนี่ย
แบ่งใจ ไปให้คนอื่น
โอ้โห
ภาพนะครับเห็นภาพชัด
แหมนมเบ้อเลย
ขอเงินพี่น้อย
เอาเอามามา
น้องถอยแหกด่านทางเดิน ถ้ายัง
ใช่ไหมใช่ไหม โอเคครับถ่ายรูปหน่อย
พัดลมจ้ะพัดลม
พัดลมค่ะพัดลม
เอาหมอนจ้ะ
ครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับตอนนี้พี่หม่ำนะครับ
หมอนจ้ะ
ค่ะ
เจ้าของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับผู้โชคดีบนเวทีท่านอยากมีโอกาสแบบนี้ท่านรีบซื้อบัตรนะครับแล้วก็รีบจับแล้วก็รีบมารับรางวัลนะครับ
โอ้ย ผม ผม เอา เอาเอานี่ลงมาให้เขาหน่อยเออโอเคเรียบร้อย
รีบ รีบซื้อบัตร
ผมว่าเราเราย้ายท่านผู้ว่าครับผมว่าเราย้ายเวทีไปไปอนุตรงนู้นดีกว่าไหม เออ
ผมว่าย้ายเข้ามาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เวน เขาไม่ดูกูแล้ว
โอเคตอนตอนนี้ยังยัง
นะครับ ยังไงครับ
จักรยาน
จักรยานสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
นี่ครับโอเค
สามศูนย์เก้าอีกคันหนึ่งครับสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าอยู่ไหนครับ มามามา
วันนี้จักรยานร้อยกว่าคันครับพี่หม่ำนะฮะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งรางวัลใหญ่ๆ
ครับโอเคครับโอเคครับ
นะครับ สามศูนย์เก้าอีกคันหนึ่งนะครับ
สามเก้าอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ครับผม
มาเชิญครับ ครับครับ
ผู้โชคดีครับเรียนเชิญได้เลยนะครับวันนี้จักรยานสีชมพูน่ารัก
ครับโอเคครับเรียบร้อยครับอ่ามาเชิญเลยครับ อ้าวเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับ
ซื้อไปกี่ใบครับเนี่ย ห้าใบโอ้ยนี่กำไรเยอะเลยเนี่ยคันนี้ตั้งเจ็ดพันห้า
โอ้โห
โอ้ยกำไรเยอะเลยเอาเอาเอาไปเลยเอาเก็บไปเลยเก็บไปเลย เอาไปเลยเอาเจ้าหน้าที่ครับ อ่าไปรอรับข้างล่างเลยนะครับ
ซื้อร้อยหนึ่งได้แค่เบาะอย่างเดียวก็ได้ไหมครับร้อยหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
โอเคครับเอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่นะผมผมไป
ไปต่อ
นั่งกินน้ำกินท่าก่อนแป๊บเดียว
ไปต่อได้ครับยังอยู่นะพี่หม่ำนะ
โอเคมาก ยังอยู่ครับยัง
ปรบมือให้พี่หม่ำครับ
นะคะพี่หม่ำยังอยู่กับเราต่อนะคะยังอยู่นะคะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ขอบคุณพี่หม่ำด้วยนะครับเจ้าของค่ายยุข้าวเรคคอร์ดนะครับใครอยากจะเป็นศิลปินก็ติดต่อพี่หม่ำได้นะครับ
ค่ะ
นะ
นายอำเภอท่าน
ตกลงสามสามสามหรือตองสามครับสามตองสามนะ
ท่านเดชาธรชาวเลขานะคะนายอำเภอพระนครให้เกียรติมอบบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับรางวัลใหญ่ยังอยู่นะครับย้ำว่ารางวัลใหญ่อยู่ในสากทั้งหมดแล้วนะครับเราไม่ได้ออกแล้วไม่ได้เติมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จักรยานยังอยู่อีกหลายคันนะคะ
ครับ
ตู้เย็นยังอยู่นะคะทีวีนะคะแล้วก็เครื่องซักผ้ายังไม่ออก
ใช่ครับทียังอยู่ครับ มอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่
ค่ะ นะคะใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะซื้อบัตรวังมัจฉาของเรานะคะ
ครับ ซื้อกี่ใบครับเนี่ย หนึ่งใบ ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวมารับรางวัลด้านล่างครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยกให้นะครับเรียนเชิญด้านล่างเลยครับ ครับขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะครับขอบคุณมากครับนะรางวัลยังต่อเนื่องนะครับรางวัลยังต่อเนื่องนะครับทุกท่านครับไปแล้วแค่ยี่สิบบาทครับ
นายนายอำเภอพระนครศรีอยุธยาของเรารอนะคะ
ครับ ยังไงครับ